โอเค ได้สิ
คุณโอ๊ตปราโมทย์ในฐานะนะในวันนี้ที่คุณเป็น
ครับ
ตัวแทนของพวกเรานะ3คนอยากให้คุณกล่าวขอบคุณพี่ๆน้องๆในวันนี้นะครับ เรียนเชิญครับ
อ๋อคุณเป็นตัวแทนแล้วเหรอ
ใช่เป็นตัวแทนแล้ว
โอเคครับ อายุวันโนสุขังนับตังนะครับทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ยินดีมากนะครับที่ได้เจอกับทุกคนนะครับจริงๆมีศิลปินอีก
ครับผม
วันนี้ยาวๆเลย
เยอะเยอะ
ยาวๆเลยนะครับเราถือว่าเรามาเผาหัวก่อน
ครับผม
นะครับยินดีนะครับก็
เผาหัวอะไรครับ
เผา หัวไม่ขีดไฟ
หัวเทียนหัวเทียน
ครับ ก็แค่สงสัยเลยถามครับ
โอ้โหเมื่อกี้กูช็อตไปแป๊บนึงเลยนะ
เออ
อ้าวเสียงดังกับซานีหนึ่งทีครับทุกคน
เย้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่ชายสุดที่รักครับมิสเตอร์ป๊อบปองกูล
มิสโอปราโมทประธา
ขอบคุณคร
นั
บ ยังเหลืออีกหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงตรงนี้
สำคัญมาก
นะครับเป็นหนึ่งเพลงที่รวบรวมความรู้สึกของเราในบทเพลงซึ้งๆหนึ่งเพลงตรงนี้
ครับผม
นะครับบทเพลงชื่อว่ากำนันทองหล่อครับ
เขากำลังจะจบซึ้งๆจบดีๆเนี่ยทุกคนเขายืนตาแป๋วเลยรอฟังกะว่าเมื่อกี้เพลงยิ้มแน่นอนมึงจะเป็นกำนันทองหล่อทำไม
ให้บรรยากาศมันอย่าซีเรียสเรามาในฐานะตลก
อ๋อ
เพลงเพราะๆนี่เดี๋ยวให้พี่บุรินทร์ให้พี่เจเขาจัดการ
โอเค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 
เราเนี่ยเป็นตลกกันมึงอย่าไปเหิมเกริมร้องเพลง
แต่เราร้องมาชั่วโมงกว่านะพ่อคุณ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวดนตรีขึ้นมาตรงนี้
พร้อมครับทุกคน
สุดยอดเลยครับ แหมไม่เคยคันคอขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ทำไมไอเหรอ
มึงเนี่ยโรยอะไรใส่กูเต็มไปหมดเนี่ย ขอบคุณคุณพี่ด้านซ้ายด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้านขวาด้วยนะครับ
ในกระติกนั้นไม่ใช่น้ำเปล่าแน่ๆนะครับถ้าดู นะครับเพราะว่าอาการไม่เหมือนคนจิบน้ำเลยนะครับ
แหมไม่น่าเชื่อนะครับในคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ดื่มน้ำท่อมได้เลยเหรอครับ
ครับผม
นั่งหนาวหนาว
โถแอลกอฮอล์สักหน่อยก็ได้ กระท่อมเข้าตรงนี้ไม่ได้หรอกมันเย็น
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันปวดกระดูก เพราะ